ลิง ลิงเอาไม้ไปไหน ลิงน้อยไป ลิงน้อยไปไปดูกันเร็วไป ลิงแฝดเอาต้นไม้ไปทำอะไร สมุนไพร มีใครเป็นอะไร นก นกนี่คุ้นๆนะเนี่ย อ๋อ สวัสดีพี่นกนิสัยดี พี่นก พี่นก มีอะไรจะมาบอกหรือเปล่าพี่นก รัก
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยให้ข่าวของพนา ถึงอิยะวดีด้วยเถอะ
กลับมาแล้ว เหยี่ยวน้อย ส่งข่าวแล้วใช่ไหม ขอบใจมากนะ เจอเยาวดีไหม
อิยะวดี
เหยี่ยวน้อย ช่วยส่งข่าวต่อไปนะ หาเธอให้พบ
อิยะวดี
พนา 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 เมงกะเลีย แม่มาจ๋าแม่มาจ๋าขอฉันเข้าไปดูเมงกะเลียหน่อยนะฉันว่าไงล่ะแม่มาจ๋า แม่มาจ๋า นี่ไงนี่ไงลิงน้อย ลิงน้อย นี่ไง นี่ไงแม่มาไปหาแม่มาเร็ว ลิงน้อยไปหาแม่มาเร็ว ไปเร็วนั่นไงแม่มาไปหาแม่มาเร็ว แมงกะเลีย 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 แมงกะเลีย